สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์มาเป็นอย่างดีเรื่อยมานะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปภาพรวมประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับท่านใดสนใจดูดวงผูกพยากรณ์ดวงส่วนตัวเนี่ยก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด นะครับและผมก็ได้ทำ คิว อาร์ Code ไว้ที่ หน้าคลิปอยู่แล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code กันเข้ามาก็ได้นะครับ ภาพโดยรวมของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในภพการงานของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับก็มีดาวพระเสาร์นะครับยังคงสถิตอยู่นะครับก็หมายถึงว่าท่านยังคงจะต้องใช้ความอดทนนะครับในการกระทำงานต่างๆนะครับแล้วถึงจะได้ความสำเร็จเรื่อยมา ทำไมถึงบอกว่าเป็นความสำเร็จก็เนื่องจากว่าพระราหูนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้โคจรนะครับมาเล็งลัคนา สู่ภพการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับทำให้เป็นดาวคู่มิตรนะครับการงานที่ตึงเครียดนะครับตึงเครียดมาต่างๆนานาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อพระราหูย้ายเข้ามาแล้วครับได้ตำแหน่งคู่มิตรนั่นก็หมายถึงว่าการงานต่างๆที่ท่านกระทำมาเหล่านั้นนะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนในบริษัทนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะเนื่องจากว่าราหูมาเป็นคู่มิตรส่งผลกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิด สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นะครับในการทำงานนะครับ และในวันที่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับวันที่สามมีนาคมดาวพระพฤหัสนะครับ ก็โคจรนะครับเข้ามาสู่ภพ การงานของชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็จะมีผลงานนะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาอย่างแน่นอนนะครับเพราะพระฤหัสเข้ามาภพใดก็แล้วแต่นะครับภพนั้นก็จะดีเด่นเกิดขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าพอพระฤหัสมาเจอพระเสาร์นะครับในภพการงานของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าการงานเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง ประสบความสำเร็จได้มาด้วยความยากลำบากนิดนึงนะครับแต่สำเร็จแน่นอนนะครับเมื่อสำเร็จแล้วก็จะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าพระฤหัสที่เข้ามาในภพนี้นะครับได้ตำแหน่งเป็น เกษตรที่เกษตรเกษตรบดีนะครับนั่นหมายถึงว่าความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับให้ชาวลัคนา ราศีมีน ได้ชื่นอกชื่นใจหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ในทางด้านของ ความรักความรักของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนบ่งบอกถึงความสุขความรักนะครับก็มาอยู่ในตำแหน่งลาภะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับ เข้ามาสู่ตำแหน่งลาภะนั่นหมายถึงว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้เขาจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้มีความสุขอิ่มเอมใจ จากความรักต่างๆนานานะครับที่เข้ามานะครับนี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับแต่สำหรับท่านที่ เรียกว่ายังไม่มีครอบครัวนะครับยังไม่มีครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะ เจอคู่รักนะครับเจอคู่รักได้นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับแต่ว่าไปเจอแดนไกลนะครับเจอแดนไกลนะครับไม่ได้เจอแบบ ใกล้ๆตัวหรอกเจอแดนไกลอาจจะไปท่องเที่ยวแล้วเจอเจอโดยบังเอิญนะครับอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่ดีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมีนที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะครับแต่พอ ช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นะครับ นั่นหมายถึงว่าความรัก ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรไปในภพวินาศนะนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าท่านคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีครอบครัวนะครับ มีคู่ครองแล้วช่วงปลายเดือนก็อาจจะจืดจางกันไปบ้างนะครับแต่ความจืดจางในสิ่งสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้นนะอาจจะเป็นเรื่องของการพูดจาเจรจาตกลงในการจะสร้างหลักฐานชีวิตให้มั่นคงนะครับมันก็เลยดูตึงเครียดไปบ้างแต่รับรองได้ครับว่ายังคง มีความรักที่มั่นคงต่อกันและกันอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีมีนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบารมีพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์นะครับเทวดาทั้งหลายปกปักรักษาชาวลัคนาราศีมีนให้มีแต่ความสุขทั้งในความรักและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในเรื่องของการงานนะครับขอบพระคุณมากครับ